สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะ เราจะให้แพรรี่ค่ะ ช่างประจำบ้านนะคะ ส่งนางไปเรียนตัดผมที่กศนมาหนึ่งคอร์สนะคะ ตั้งแต่นางเรียนจบมาไม่เคยใช้บริการนางเลยค่ะ ทุกทีก็จะไปตัดข้างนอกก็จะหัวละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝีมือ ฝีมือช่างแพรรี่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างที่ส่งเสียไปเรียนที่กศนมานะคะ เดี๋ยวมารอชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ ดี ไอ วาย นะคะ ใช้ผ้าคลุมโต๊ะค่ะ
พอดีหาไอ้ที่ซื้อตอนเรียนไม่เจอค่ะ
คือตอนเรียนเนี่ยซื้อให้ครบทุกอย่างนะคะ พอจะใช้จริงหาไม่เจอค่ะ
หาย
ก็เอาผ้าคลุมโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ ดี ไอ วาย ค่ะ มาคลุมแทนค่ะ <laughs> วันนี้วันฝนตกนะคะ เพื่อนๆ ก็
แม่อยากได้แบบไหน
ก็คือเอาเอาขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยนิ้วหนึ่งมันล้างคอแล้วก็ค่อยค่อยซอย
อ่า อ่า เอาขึ้นนิ้วหนึ่งเหรอ
ได้เอาทรงออกจากบ้านได้เด้อ ก็ถ้า ฝีมือโอเคก็จะเป็นช่างประจำบ้านนะคะ
แม่ทำสไลด์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แม่ส่วนใหญ่แม่สไลด์
บอกสไลด์เปิดแอร์ก็ได้
เปิดแล้วก็ปิดประตู อำนวยความสะดวกให้ลูกค้านิดนึงนะคะ ลูกค้าร้อนเพราะว่าเอาผ้าคลุมโต๊ะมาคลุมค่ะ วันนี้อากาศดี ไม่ได้ไปไหนเลยวันหยุดด้วยนะคะ มาตัดผมสวยๆกันค่ะเพื่อนๆ จะดูฝีมือแพรรี่กันค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเอดึงผมขึ้นใช่ไหม
ไม่
เอานั่นเลยใช่ไหม
อืม
ลุยเลย
เออมัน
แบบช่างอะที่เขาจะแบบ
เออรู้อยู่แต่ว่า
เออ แกไม่ได้เดาใช่ไหม
เอออยู่เอออยู่ตอนนี้เอออยู่ค่ะ
ช่างเอออยู่นะคะ
ช่างเอออยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช่างช่าง
คาดว่าทรงนี้แม่กุ้งจะออกจากบ้านได้นะคะ
อ่ะ
เอา
ก็ช่างถนัดแบบนี้แมว
แมวแมวแซวค่ะ แมวแซว
ช่างถนัดแบบนี้เดี๋ยวจะเป็น
ไม่ใช่แมวเซานะคะนี้แมวแซว เมื่อวานวันกอดแมวไม่ได้กอดแมวมั้งมันเลย
เออ
มันเลยเหวี่ยง
เออ
เมื่อวานยุ่งอยู่
หนูจำเทคนิคไม่ได้เลยประเด็นอะ
เออ
ไอ้ที่ไอ้จับแล้วนั่นนะ
เรียนจบไปมันก็ต้องเอาขึ้นให้มันบางแล้วก็
เออก็คอร์สเดียวเองไหม
แกต้องไปเรียนใหม่ไหม
อืม อืม กลัวว่าจะจับเขาขึ้นแล้วมันจะแตงโม อ่าโอเค
ก็ทำไมแกไม่ตัดข้างล่างอ่ะ
ตามตามใจช่าง
บ่ได้เด้อ
ช่าง อ่ะ เท่านั้นเออ
อาจารย์อาจารย์ที่เคยสอนแพรรี่มาเห็นคลิปนี้อาจจะ เรียกกลับไปเรียนใหม่นะคะ
แล้วจะตัดนี้ด้วยนะคะ
ส่งจะออกจากบ้านได้ไหม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กุ้งก็ยังไม่เห็นหน้าตาตัวเองหรอกนะคะ ก็ฝีมือแพรรี่อ่ะถ่ายรอบให้แม่ดูหน่อย ข้างหลังข้างหลังว่าเป็นยังไง ช่างก็
หน้ามา
ยังขาดความมั่นใจ ส่วนใหญ่หน้าม้ากุ้งจะตัดเองนะคะเพราะว่า
อ่ะ
จะถูกใจเรามากที่สุดว่าเราต้องการความสั้นความหนายังไง แต่ว่าข้างหลังเนี่ยตัด
อืม อืม
นะคะ ก็เสร็จกับแพรรี่ ก็ยังไม่เนี้ยบเท่าไหร่เพราะว่าจับจับไปก็ยังมีมีข้างในที่ยาวเนี่ยนะตรงเนี้ย
ใช่
ค่ะ
ไม่มันหนาไงคือแต่คือ
เนี่ยนี่ นี่ตรงนี้ไง
อ๋อตรงได้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อ่าเราต้องก็ต้องเก็บให้นะ
อืมเดี๋ยวเก็บให้
โอเคค่ะ เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวกุ้งสระผมแล้วเดี๋ยวกุ้งมาถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ค่ะเพื่อนๆฝีมือช่างแพรรี่ค่ะ แต่ว่าตอนที่กุ้งอาบน้ำเนี่ยกุ้งก็ใช้กรรไกรซอยนะคะสับฝั่งนี้เอ่อออกอีกออกอีกพอพอสมควรค่ะ เพราะว่ากุ้งไว้ผมแสกข้างนะคะ ผมฝั่งฝั่งนี้ก็จะค่อนข้างหนากับฝั่งนี้ค่ะมันไม่ค่อย balance กันกุ้งก็เลยเอากรรไกรซอยสับเองตามตามใจชอบ ก็ออกมาออกจากบ้านได้อยู่ฝีมือช่างแพรรี่ที่ส่งไปเรียนที่ การศึกษานอกโรงเรียนของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ รอบนี้ก็ประหยัดเงินไปสามร้อยบาทนะคะ มีช่างประจำบ้านละค่ะ รอบหน้าก็คงได้ใช้บริการนางอีก นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็มารีวิว การให้คนในครอบครัว ตัดผมให้นะคะ ประหยัดเงิน ประหยัดเงินก็ต้องมีเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเขามือใหม่เขาก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เราก็ต้องช่วยดูช่วยช่วยบอก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยกุ้งตัดเองไม่ได้ แต่อย่างผมข้างหน้าเนี่ยกุ้งจะชอบตัดเองซอยเองค่ะ ก็ประหยัดเงินดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปช่อง Happy Mom สองสามหกห้า นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย